สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เทปนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดตอนนี้เราถึงพังงายังวะ
ถึงแล้วอยู่พังงาแล้วใช่
อยู่ใช่ไหมอยู่พังงาแล้วเพราะว่าเราลงกระบี่จริงๆพังงาไม่มีสนามบินมาลงนะคะ
พี่คนขับอ่ะเขาบอกจริงๆถ้าง่ายกว่าคือลงภูเก็ต
แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะกระบี่หรือภูเก็ตก็คือแอร์เอเชียก็คือลง
ถูกต้อง
อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเกิดจะว่าจะอยากจะมาพังงานั้นก็คือเลือกแอร์เอเชียแล้วก็จิ้มกระบี่หรือภูเก็ตก็ได้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุวรรณคูหาสุวรรณลืมบอกไปนะคะว่าเทปนี้เรามากับเขาหลัก
ใช่ แอร์เอเชีย ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำสวรรค์คูหา สุวรรณ
Wonderland Tour นะคะเป็นทัวร์ที่เหมือนแบบว่าจะพาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆซึ่งที่แรกที่เขาแนะนำให้เรามาก็คือที่นี่นะคะ
ใช่บางทีคนที่แบบว่ามาด้วยตัวเองแล้วบางทีไปที่ไหนดีวะมาทัวร์ก็ดีนะเขาจะให้เราเลือกมีมาให้เราเลือกว่าไปโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้โปรแกรมอะไรเงี้ยเราก็เลือกเอา
ใช่ แล้วแต่เราแต่วันนี้เรามาข้างในนั้น
วัดสุวรรณคูหาเนี่ยนะตอนนี้เป็นโบราณสถานของประเทศด้วยนะจดทะเบียนขึ้นกับกรมศิลปากรด้านในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่อยู่ด้านใน
มืดมาก
แล้วก็ระวังเรื่องแตงกวาดึง
แตงกวาใส่ชุดแตงกวา
ใช่นี่เราก็เลยใส่เสื้อมาเพื่อว่า
ของฉันก็คือจะมาอย่างนี้แล้วก็จะพัดกรอบแล้วหนึ่ง
อันนี้ก็ตีกอล์ฟ
ใช่ ข้างในมันจะเป็นตรงเนี้ยเป็นรูปหัวใจ
อันนี้เขาเรียกหัวใจถ้ำ
เป็นหัวใจถ้ำอย่างนี้นะคะประเด็นนะพูดหน่อยเขาก็มีป้ายอย่าขีดเขียนผนังถ้ำ
ฉันว่าป้ายมาทีหลัง
แต่คือตรงนี้คือเละมากอีเหี้ยพวกเลว
ตอนนี้เราอยู่กันที่เสม็ดนางชี
ตรงนี้คือวิวสวยงาม
เขาจะมีบริการขับรถขึ้นมา
น่ากลัวมากอีดอกตอนแรกก็นึกว่าเหมือนแบบ เบ้ปากว่าเหมือนแบบกันซีนไม่ให้เราเอารถขึ้นเพราะว่าอยากเก็บตังค์แน่เลยอีดอกขึ้นมาเจนทางแบบเนี้ยรถปกติขับไม่ได้หรอกร้องไห้สวยดีนะคะมันก็เป็นเหมือนแบบวิวภูเขาวิวทะเล
ธรรมดา มันจะมีคาเฟ่กับอะไรนะเป็นร้านอาหารใช่ไหม
เป็นอาหารด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
ใครอะ
เมื่อไหร่จะสิ้นสุดความเป็นกระเทยในตัวสักที
อะไรนะ
อันนี้เราอยู่ที่เกรซแลนด์เขาหลักนะคะห้องที่เราพักวันนี้เป็นห้องพูลวิลล่ามี2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวพาไปดูข้างในเวอร์แบบเวอร์มากฝั่งนี้เป็นห้องนั่งเล่นอันนี้เป็นห้องนอนเล็กอันนั้นเป็นห้องนอนใหญ่เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่ก่อน
ใช่
เปิดเข้ามาเป็นโถงตรงกลางก่อนนะคะก็มีโซฟาอันนึงขำๆนะคะแล้วตรงนี้ เป็นส่วนของห้องนอนเวอร์แบบเวอร์มาก
ห้องนอนก็จะเป็นวิวแบบ sea view
สวยมากแล้วคือตอนนี้เหมือนแบบพระอาทิตย์กำลังจะลงมา คือตอนนี้เราจะเล่นทะเลก็ได้ หรือว่าจะเล่นแบบคลองบัวก็ได้ตรงนี้มีคลองบัวใหญ่จริงใหญ่มาก
อันนี้ทะเลอะไร
มีสาวเอยอะไรเอยมีอันนึงที่เวอร์มากนะคะที่อยากให้ดูก็คือห้องน้ำอันนี้เป็นห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวเก็บของจะได้ดูเรียบร้อย
เก็บของเก็บอะไรอย่างนี้ห้องแต่งตัว
ส่วนนี้คือห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมอ่าง his and her ตามไอ้นี่ แล้วก็มีอ่างจากุซซี่ใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ เวอร์ห้องอาบน้ำอันนึง
ห้องถ่าย
อันนี้เป็นห้องส้วมเอาไว้อึต่างๆนานาอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กก่อน โอเคอ่ะอันนี้คือห้องนอนเล็กซึ่งก็ไม่เล็กเลยซึ่งก็ไม่เล็กเลย
ซึ่งไม่เล็ก
อันนี้เป็นมาตรฐานโรงแรมปกติเลย
ก็มีความว่าใหญ่กว่า <laughs> มาตรฐานอีกเนี่ย
แล้วที่สำคัญคือห้องนอนเล็กเองก็ยังมีอ่างจากุซซี่ไว้สำหรับการแบบนอนผ่อนคลายตรงนี้นะฮะ อันนี้คืออ่างจากุซซี่จากเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นเราตอนแบบอาบนำ
มันดีมาก้เอาลงได้
ใช่นะคะ ดีดีนะคะ อีกห้องหนึ่งที่น่าไปมากห้องตรงกลางเป็นห้องอะไรนะ
ปาร์ตี้เป็น party room
ห้องปาร์ตี้ห้องนั่งเล่นเป็น party room ต่างๆนานา
ใช่ปาร์ตี้
อันนี้คือห้องตรงกลางนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องอะไรอย่างงี้ ห้องนี้มารับด้วยสูงสุด 6 คน จะเสริมเตียงตรงนั้นก็ได้หรืออีก 2 คนก็จะมานอนตรงโซตรงนี้ก็ได้ก็ไม่ติดอะไรเพราะมันกว้างมากแล้วก็มีครัวเล็กๆ มีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะที่สำคัญตรงนี้ก็คือมีระเบียงอันใหญ่ด้วยใช่ไหมเห็นอยู่แวบมีระเบียงอันใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ก่อนยาวมากอีดอกเนี่ยยาวไปถึงข้างบนเลยแต่ก็ดีเปิดสะดวกดีนะคะ ห้องนี้นะคะปกติอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ตอนนี้เขาทำโปรโมชั่นอยู่ที่
4,999 บาท
4,999 บาทต่อคืนหนึ่งซึ่งไม่แพงเลยแม่ เพราะว่ามันนอนได้ถึง 6 คนแม่หารเอาแบบเล็กน้อยก็แบบสามารถที่จะแบบมาอยู่ห้องที่มันใหญ่โตขนาดนี้ได้ เนื่องจากโรงแรมมันกว้างมาก เราสามารถกดศูนย์เรียกรถกอล์ฟพาเราไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากออกไปเซเว่นเราก็สามารถกดศูนย์แล้วบอกได้ว่าเราต้องการออกไปไหนเขาก็จะมีรถรับส่งให้
ก็คือถ้าเดินไปล็อบบี้ก็โกรธอ่ะ
ก็ไม่เดินไม่เดิน
ตอนกูไม่เดินหรอก
ไม่เดินอีดอก
กูนอนอยู่ตรงเนี้ยไม่เดิน
อ่ะเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวไปเดินเล่นริมหาดกันจ้ะ
พูดหน่อยมันจะชัดขึ้น
ไม่ใช่ใหม่ อยู่ที่ห้องอาหารของเขาแล้วนะคะ
อ่ะตอนนี้ ใช่
สั่งอาหารมาเยอะพอสมควรเลยเพราะหิวมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เขา present มากๆเลยว่าอร่อยมากยำทูน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาบแซลมอน
ลาบแซลมอนอันนี้คืออะไรนะคะ
ลาบแซลมอน
ลาบแซลมอนใช่ปะ ลาบทูน่าอ่ะ
ก็ผิด
หยุดจ้ะทุกคนหยุดเลย
มึงก็ผิด
ทุกคนหยุดผิดหมดทุกคน
พี่บอกให้ไปเป็นแซลมอนก็ได้นะ
อร่อยนะ เผ็ดอะ
จัดจ้านอร่อย
พรุ่งนี้มีไปไหนบ้างนะ เขาตะปู เขาตะปู
เขาตะปูคนไม่เคยเห็นก็อ่ะที่เขาดังคือเกมบอลเขาเกมบอลเขาเรียกกันอย่างเกมบอล
จริงๆแล้วมันเป็นเกมบอลภาคที่นานมากๆแล้วเก่ามากๆอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลยเมื่อกี้พี่เขามาแจ้งบอกว่าบริเวณนั้นมีที่โยนโบแล้วก็คาราโอเกะด้วย
อร่อยนะ เออ
ฟิลเมเจอร์
โยนโบไม่สนใจ
มีฟิตเนสไหมคะ
สนใจเราเกะ
มีฟิตเนสว่ะแต่ก็จริงๆก็ facility เยอะมาก
มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ
ไปเรากินข้าวกันแล้วเดี๋ยวแบบไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยดีกว่าเนาะ
โอเค
Morning นะคะ ตอนเช้านะคะเขาก็จะมีอาหารเช้าลอยน้ำมาให้อีกแล้วนะคะก็คือหาทำทุกโรงแรม บอกว่าปกติถ้าเกิดเป็นแบบ breakfast มันก็จะคือเหมือนแบบเป็นกลมๆ เล็กๆ ทั่วไป แต่เนี้ยคือแบบเยอะมากแล้วก็แบบเมนูแบบจริงจังอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าแต่อาจจะต้องกินในห้องนะฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ ทุกคนขอต้อนรับสู่เขาหลักวันเดอร์แลนด์นะครับ
ะ
วันนี้ผมขอแนะนำตัวนิดนึงวันนี้ผมเป็นไกด์นำเที่ยวของเขาหลักวันเดอร์แลนด์ชื่อว่าปังปอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่อ่าวพังงานะครับ หรือว่าเกาะตาปู เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านท่าด่านก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะเดินทางโดยเรือหางยาวนะครับ
อ่ะฮะ
หรือ long tail boat ในการไปที่เกาะตาปู
อ๋อ
ภาพเขียน 3,000 ปีนะครับจริงๆ
อืม
มันจะมี story อยู่ 2 story เป็น story นิยายกับ
อ่าฮะ
story จริงนะครับ story นิยายเป็นนิยายเกี่ยวกับเงาะป่า
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับสังทองนะครับ
อ่ะ อ๋อ
ส่วนเป็น story จริงอ่ะเป็นภาพวาดของชาวเดินเรือพวกอินโดนีเซียครับ เป็นพวกคล้ายๆชาวมอร์แกนครับพวกชาวเลอะไรประมาณ
อ๋อ อ่า
อืม
นี้มาหลบลมหลบพายุเขาเขียนเรื่องราวต่างๆ ที่เขาผ่านมาที่เขาพบเจอมา แล้วก็มันเขียนลงบนนี้เป็นภาพวาดนี้ภาพวาดนี้นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปที่ถ้ำลอดกันเลย
โอ้ โอเคค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่เกาะทะลุปะมันจะเป็นเรืออย่างเงี้ยเรืออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ลอดถ้ำไป
เรือแคนู
แต่ก่อนคนจีนจะมาเยอะมากเพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นเหมือนการลอดถ้ำลอดท้องมังกรต่างๆนานาแต่ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่คนจีนเพิ่งเข้ามาได้เมื่อวานนะฮะก็เลยแบบยังไม่มีใครตอนนี้ไม่มีคนเลยมาง่ายมากถ้าเกิดว่าใครคิดจะมาช่วงนี้ก็จะดี
ใต้ท้องมังกร เมื่อวาน อันนี้เราไปกับของปัญญ
สู่ปัญญีมูเทราชีแคนูนะคะ
ีมูเทล่าซีคานู
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0892896461 เด้อ
ใช่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยเลยพาเราเข้าไปด้านในแล้วก็ตรงสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ของอุทยานนะครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้คน ความหมายของอุทยานก็คือว่าห้ามบินโดรนรักษาความสะอาดสวมชูชีพนะคะเป็นปกติอยู่แล้วคุณพี่ครับปกติคนเยอะไหมฮะ
ต้องสวมชูชีพนู่นนี่นั่น ใช่
เยอะครับก่อนจากโควิดนี่เป็นพันๆ
เป็นพัน
ก่อน
ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
ก็เนี่ยที่ตามความเชื่อแหละลอดใต้ท้องมังกร
อืมใช่ ตอนนี้ก็โควิดก็อย่างว่านะคะ ก็เลยเงียบมากคนไทยก็เลย่มาเที่ยวสบายมากจริงๆคนไทยควรมาช่วงนี้ไม่ต้องมาแย่งกับคนจีน
ใช
ไอ้เหี้ยใกล้จริง ใกล้มากใกล้มาก อุ้ยวาวซ่า สวย
ที่เขาบอกว่าถ้ำนี้จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็คือเป็นถ้ำที่เป็นเหมือนท้องมังกร ถ้ำที่3
ครับตอนนี้เรามาถึงกันแล้วครับอ่าวตาปูนะครับจุดแลนด์มาร์คของที่อ่าวพังงานะครับเป็นเกาะตาปูที่ดังได้เพราะว่าเขามาถ่ายหนังเรื่องเจมส์บอนด์จริงแล้วที่มามันจะมีหลายที่มามากบางคนเขาเรียกว่าเขาตาปูตาปูหมายถึงตะปูตอกแต่หลักๆก็จริงๆอ่ะชื่อเขาตาปูเดิมเลย
อ่า
อ๋อตาปูไงที่มันยื่นออกมา
ตาปูเวลาปูเขาฝังอยู่ในดินอ่ะปลามันจะขึ้นมาสองอัน
ตรงนี้เป็นเขาตะปู
ตรงนี้ เป็นจุดชมวิวของเขาตะปูนะคะอยู่ที่จังหวัดพังงามันก็คือหนึ่งเขาที่แบบกระโดดออกมาหนึ่งอันนะคะก็ทำดีหมายถึงว่าเวลาทางขึ้น
เรื่องทางเดินทางอะไรเงี้ยเขาทำใช้ได้เลยแหละ
ทางเดินดีมีจุดชมวิวต่างๆนานาประตูตรงนั้นมันมีเหมือนมีจุดอะไรขึ้นไปข้างในอีกทีนึง
สะอาดสะอ้านด้วย
อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะที่อยู่ที่เขาตะปูก็คือเขาพิงกันสวยอยู่นะลักษณะตอนที่มันค่อยๆลงนี่มันจะน่ากลัวขนาดไหนวะ
เขาพิงกัน นั่นแหละ
มันติดกันนะเมื่อก่อนอ่ะมันจะหินก้อนนี้มันจะติดกันพอมันติดกันเสร็จมันเกิดการสไลด์มันเกิดการน้ำเซาะมันก็เกิดการสไลด์ลง
อ๋อชีติดกันอยู่แล้ว
อย่างนี้นี่เอง
ใช
ชีไม่ได้อย่างนี้แล้วมาพิงกันอย่างนี้ชีติดกันอยู่แล้วแล้วชีค่อยๆ
่ ใช่
เข้าใจว่านึกว่าโค่นตุ๊บลงมาอย่างนี้อ๋อไม่ใช่
เลื่อนออก อ๋อไม่
มันเหมือนกับเป็นการตัดมันเป็นการตัดของ
สไลด์ลงมา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
เพราะว่าหินปูน
พิธีกรสองคนไม่สู้กันแล้ว
เนี่ยมันเป็นจุดด้านหลังแค่นี้ไม่มีอะไรครับแค่ไปดูเฉยๆเป็นมุมที่ใครไม่ค่อยได้เห็นหรอกมุมนี้เพราะส่วนใหญ่ไม่มีใครเดินมาเป็นมุมที่ใครไม่ค่อยเห็น
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวปัญญี
มีชุมชนของคนอิสลามอยู่กว่า 400 คนนะฮะก็คือชุมชนใหญ่อยู่นะก็มีหลายครอบครัวอยู่
เมื่อก่อนมันจะไม่ได้เป็นชุมชนใหญ่ เขาจะเป็นชุมชนที่กระชังปลา พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับเขาเลยมาสร้างเป็นชุมชนแล้วก็มีพวกของ
อือฮึ
souvenir ของชำร่วยเปิดร้านอาหารก็รองรับให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อาหารก็อร่อยดี
ลองกินผักดูสิ
ได้แล้ว ผักที่สีเขียวมากขนาดนี้ด้วยหลังจากนี้นะครับเราจะไปเดินดูที่ชุมชนเบาๆแล้วก็ไปดูสนามฟุตบอลที่เป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ สุดปังว่ะ
เหมือนโรงเรียนตรงนู้นน่ะก็คือเก๋อยู่นะเมื่อกี้มองเข้าไปก็เป็นตึกที่อยู่ในน้ำอ่ะ
เนี่ย ก็อยู่ในน้ำใช่มีมานานยังพี่ชมกี่ปีแล้วอ่ะ
นานแล้วครับเกิน30 ปีอ่ะนานมากเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่นี่คือขายไข่มุกเยอะอยู่นะ
ที่เนี่ยหลักๆก็คืออาชีพเขาคือขายของ souvenir เพราะลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาจะมาเยอะ
พอมาอยู่เกาะแบบนี้แอบน่ากลัวตอนพายุเข้าเหมือนกันนะ
พายุเข้าอ่ะมันก็มีส่วนนิดนึงข้างๆข้างๆเกาะที่เนี่ยเราสังเกตดูเราจะมีมันจะมีเกาะอยู่รอบๆมันจึงทำให้มันไม่เหมือนกับว่าทะเลเป็นทะเลเปิด
อ่าฮะ
โอเค
มันจึงทำให้แบบ
ก็จะโดน
อ๋อ
โดนผลกระทบน้อย
การลมการอะไรไว้แล้ว
location ที่แบบว่า safe แล้วอ่ะครับ
โอเค
อ๋อโอเคถ้างั้นก็
มันไม่โดนทะเลตรงๆอ่ะถึงตรงนี้เป็นสนามบอล เหี้ย
หล่อลื่น
เฮ้ยมันลื่นมากนะเว้ย
ทำคอนเทนต์หาทำคอนเทนต์
เข่าแตกเลยเหี้ยเลือดออกเลยดอก
มันลื่นยังไงมันลื่นอย่างงี้ไม่ใช่หรอมันไปไถยังไงวะ
อันนี้คือสนามบอลลอยน้ำนะคะเขาจะมีกฎยังไงนะเล่าสิ
เพราะว่าข้างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรรอบเลยนะมีนอกจากน้ำเนี่ยใครเตะหล่นน้ำไปคนนั้นก็ต้องว่ายไปเก็บ
ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมนักบอลถึงเปียกตลอดเวลา
ใช่คือทุกคนต้องคือพร้อมเปียกตลอดเวลา โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังจะมาล่องแพไม้ไผ่นะคือที่เนี่ยมันจะแปลกมากเพราะว่าปกติแล้วน้ำมันจะเหมือนแบบถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เชี่ยวมันจะต้องใช้เวลาถึงแบบ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ไม่อันนั้นคือแรงจริงๆ
แต่ว่าอันนี้คือเหมือนถ้าน้ำเชี่ยวมันก็ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วมันคือฝนตกเตรียมเปียก
แล้วก็ถ้าจะไปเล่นในนี้ครับเขาแนะนำให้ถอดรองเท้าไปเลยเป็นเหมือนที่
เขื่อนเชี่ยวหลาน
เชี่ยวหลานใช่
น้ำใสมาก เอาแล้วเชี่ยวแล้วจ้า โคตรเกิดกันอุ้ยเชี่ยวจริงว่ะรถว่ะ โอ้ เย็นอยู่นะ ไปแล้วจ้า อะไรมึงอะไรฮะ ดูจอยนะ โอ้น้ำดีว่ะเย็นดีอ่ะนี่ว่าถ้าร้อนๆอ่ะดี
น้ำมันสะอาดอ่ะ
น้ำสะอาดมากมันแบบมันเก๋อ่ะ อะไรนะฮะ งูไอ้ แล้วน้อง แล้วยืนอยู่แม่งหล่นลงมาทำไงวะอยู่แบบนี้แล้วแบบตกปุกลงมาเงี้ยระหว่างทางค่ะตรงนี้มันจะมีงูแบบว่าอยู่บนต้นไม้แล้วนางก็ขดนอนของนางไปเพราะปกตินางจะหากินตอนกลางคืนกลางวันนางก็นอนก็คือถ้ามีงูลงมาก็สะแพหนึ่ง
โดดสิมึง
ข้างหลังมาแล้ว
แล้ว
ไม่มันจมอย่างนั้นวะก่อนนอนวันนี้นะคะ
เรามีของมาแนะนำอีกแล้ว
ไม่ใช่ของแนะนำจ้ะ
ของที่เราใช้
คือเป็นปกติอยู่แล้ว
คืออย่าง
Lancôme Advanced Génifique หลายคนคงเคยได้ยินแบบชื่อของ Lancôme Advanced Génifique อยู่แล้ว
Lancôme เนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าดังมากแล้วใครๆก็รู้จักอันนี้เคยใช้ Lancôme ครั้งแรกตอนอยู่อเมริกาใช้ครั้งแรกอ่ะ ผิวสัมผัสคือโคตรดีเนียนทุกอย่างคือมันโอเคอะแล้วมันเห็นผลเราตื่นเช้ามาเรารู้เลยว่านี่มันช่วยแล้วตัวนี้เป็นตัวแบบเซรั่มแบบเข้มข้น
อืม
คนที่แบบว่าหน้ามันๆหรืออะไรไม่เงี้ยไม่อยากทามอยเจอร์ที่มันหนักหน้าเกินไป
อ่ะ
เซรั่มตัวนี้คือตัวเดียวอยู่
เธอรู้ไหมว่าทำไมมันดีเพราะนางมีส่วนผสมแบบ
จะบอกว่าอะไร
over มาก เคยได้ยินโปรไบโอติกพรีไบโอติกปะ
เคย
จริงๆโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกอะมันเป็นแบคทีเรีย ถ้าเราเลี้ยงอยู่บนหน้านางจะช่วยป้องกันและแบบฆ่าแบบพวกแบคทีเรียตัวอื่นๆที่แบบมีส่งผลไม่ดีต่อใบหน้า เช่น P. acne
สิว
ใช่ เกี่ยวกับตัวสิวถูก
อ๋อจริงนี่อย่างนี้ไปเลยนี่ warm
อือฮะ
ตก
คือนางอ่ะจะช่วยให้หน้าเราอ่ะปรับสมดุลหน้าเราให้เหมือนแบบให้ดีขึ้น ช่วยเรื่องรูขุมขนช่วยเรื่อง
แต่ตัวเนี้ยที่เด่นชัดคือเรื่องริ้วรอย
ถูก
เลิศมาก
คนมาใช้กันเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเออมันเป็นอะไรที่ได้ผลจริง นี่ว่ามันโอเคแล้วจริงๆราคามันก็ไม่ได้แบบ
เธอจริงๆนะ ราคาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีโปรโมชั่นลดนู่นลดนี่ลองไปจับจ่ายดู
ราคา แม่ซื้อนี่ก็ได้ขวดเล็กมาลองดูก่อน
เออ
หนึ่งคือไม่มีกลิ่นน้ำหอมสองก็คือแบบซึมเร็ว อันนี้คือไปแล้วนะ ใครไม่อยากทาครีมซ้ำซ้อนหรือว่าอะไรอ่ะก็ให้ทาตัวนี้ตัวเดียวคือจบ
ถูก
อ่ะแม่อย่าลืมนะครับฝากตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
สิ่งสำคัญถ้าใครกลัวของไม่แท้ของอะไรเคาน์เตอร์แบรนด์มีขายทุกห้างใช้ดีจริงๆเป็นแบรนด์ high-end ที่บอกเลยว่าคือราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าสรรพคุณที่เขาให้ก็แน่นเต็มขวดเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับเอาไปหาใช้ดูนะคะ
ถูกไหม
ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไป
ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปทริปพังงากันนิดนึงนะคะ จริงๆทริปนี้มันดีมากเพราะว่าเราได้ไปหลายๆที่มาเพราะเรามากับเขาหลัก Wonderland Tour นะคะ
ใช่
เพราะเขาหลัก Wonderland Tour เนี่ยเขาแบบเป็นทัวร์ที่ทำโดยคนพังงาเลยนะคะเป็นคนพื้นที่เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าตรงไหนที่น่าไปเที่ยวบ้างแล้วก็หลายๆที่ที่เขาพาเราไปเนี่ยก็เลิศอยู่เธอชอบที่ไหน
ที่ชอบมากก็คือลอดถ้ำเพราะว่ามันดูตื่นเต้นดีแล้วก็พอลอดเข้าไปแล้วมันก็เป็นแบบเวิ้งแบบสวยอะไรเงี้ยด้านใน
นี่ชอบ นี่ชอบล่องแพชอบเพราะว่ามันแบบมันเย็นๆแล้วก็น้ำใสแล้วก็แบบมันแปลกดีอะโชคดีด้วยที่มาตอนน้ำแบบน้ำหลากมันก็เลยแบบเรือมันก็เลยเก๋
ใช่ อ่ะแล้วเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ก็เอาไปเลย9นะคะเพราะเลิศมากแล้วที่นี่ก็ดูแลดีมากโรงแรมก็ดีมาก
ให้ 9เลย ใช่แล้ววันนี้เราก็มาพักกันโรงแรม
Graceland Beach Resort นะคะ
โอเคซึ่งที่นี่ก็เป็นพนักงานที่ดูแลดีทุกขั้นตอนเลยอะไรเงี้ยเออ
ก็ปัง ใครที่อยากมาพักที่ Graceland นะคะขึ้นลิงก์ตรงนี้ไปติดต่อไปสอบถามไปที่ตรงนี้ส่วนใครที่อยากมา Wonderland เขาหลักนะคะ
ก็ขึ้นลิงก์ให้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ ขึ้นลิงก์ให้ที่ตรงนี้เหมือนกันเช่นกันนะคะ
เออไปเลือกเอาครับ
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะคะมาพังงาก็นั่งแอร์เอเชียมาลงภูเก็ตก็ได้หรือกระบี่ก็ได้แต่แนะนำว่าให้ลงภูเก็ตจะใกล้กว่าซึ่งอย่าทำพลาดเหมือนเราแล้วลงก็
ใช่ครับ เพราะว่าถ้ากระบี่เนี่ยคือขากลับก็2 ชั่วโมงครึ่งอยู่นะจากตรงนี้ไปอ่ะ
ใช่นะคะตอนนี้ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะตกเครื่องนะคะอ่ะ
โคตรไกลเลย เออฝากกดติดตามนะครับใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะบาย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย